อืม
แป๊บนะ
แต่กว่า แซวก็
อ่าเดี๋ยวเด็กๆร้องเพลงตาม
อะไรนะ
เลขมีเพลงเพลงมาฝาก
อ่ะฟังเพลงคุณครู
ฟังเพลงก่อนนะคะแป๊บหนึ่งได้ยินไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้า
เคยบ้าง
มีทั้งแปดและเก้า
เก้าสิบไม่ต้องเป็นละเก้า
นับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
หกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีต้องไปละเก้าสิบมีต้องไปละเก้า
ให้ดี
จำให้ดี
ครูบอกให้ร้องหรือเปล่าเธอน
ร้องได้ร้องตามเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
สี่หนึ่งสองสาม
ำแต่ลูกกันก็ทำไม่ได้
ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่
มีทั้งแปดและเก้าสิบ
มาก
มีทั้งแปดและเก้าสิบ
เจ็ดไม่ต้องไปละเก้า
ให้
ไปละเก้าสิบ
อีกทีหนึ่ง
น้ำไข่ดี
สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบ
มีทั้งแปดและเก้าสิบ
อาบน้ำก่อนดิ
ดูการ์ตูน
แป้งไปเลยนะพี่แป้งต้องผักเย็นให้นะ
เห็นไหมคะ
ไม่กี่วันหรอกถ้าเอามาทอนกูไม่ครบนะมึงเห็นกูแน่
เรามาฝึกนับทีละตัวกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามานับทวนตัวเลขใหม่นะคะลูกหนึ่ง
นั่งนั่ง
หนึ่ง
สอง
เอ็มพูดอะไรมัน
สาม
สาม
สี่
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 ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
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 เจ็ดแปด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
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 อ่ โอเคนะคะ
สิ บ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สิบ
จบสิบแล้ว อ่า เดี๋ยวคุณครูจะยังไม่ให้การบ้าน แต่เราจะลองมานับเลขกันก่อนนะคะ สมมุติ
ครับ
เด็กๆ ยกนิ้วตามคุณครูเหมียว ยกหนึ่งนิ้วก่อนลูก ลองยกตามก่อน
หนึ่งนิ้วก่อน
เดี๋ยวเราจะเขียนใส่สมุด หนึ่งนิ้ว
ด้วย
อ่าแล้วไง อีกข้างหนึ่ง ชูมาสองนิ้ว ได้ไหมคะ อ่า เด็กๆเอามาชนกัน
หนึ่ง สอง
ตามครูอ่ะ
ได้ยังคะ
อ่ะรวมไปกี่นิ้ว
เอาหนึ่งกับสองมาชนกัน
สามสาม ครับ
อ้าว แล้วนับลงนะลูก นับทีละนิ้วนะครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเริ่ม หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม
สาม
เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งบวกสองได้สาม
อ่า โอเค เยี่ยมมากหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม
อะไรครับ อ่าพี่เคเอพี่
อ่ะ ข้อต่อไป
พี่นิ้วเปิดประตูมาให้หนู
เอาสามขึ้นมาค่ะ เอาสามขึ้นมา ชูขึ้นมาสามนิ้ว
น้องน้องเรียนเหรอ เข้ามาหนูเข้ามาก่อนแป๊บเดียว
อ่ะ ชูมาสามนิ้วนะคะ อีกข้างหนึ่ง ชูมาสี
ห่นึ่ง
อ่ะชูมาสี
ทูมีสี่
่ ข้างหนึ่งสาม อีกข้างหนึ่งสี่
คุยกับเจ
อยู่คนละห้องนะครับ
พี่เคเรียน
เป็นเจ็ดครับ
อ่ะชนกันก่อน
พี่เคเรียนไง
เอามาชนกันก่อนลูก เดี๋ยวค่อยนับไปพร้อมเพื่อนนะครับ อ้าว ชนยัง
ไม่ ไม่รับมา
พร้อมแล้วครับ
คุยกับพี่คิงก่อนพี่เคเรียนพี่เคเรียนครึ่งชั่วโมง
อ่ะชนแล้วนับพร้อมกันเลย หนึ่ง
พี่เคเรียนครึ่งชั่วโมง
หนึ่ง
ครูครูเรียนทุ่มหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เพราะฉะนั้นสามบวกกับสี่ได้เท่าไหร่ลูก
สามบวกสี่ได้เจ็ด
โอ้เยี่ยมมาก เท่ากับเจ็ด เก่งเก่งเก่งมากค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปอีกข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้การบ้านแล้ว อ่ะ ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งเอาเลขอะไรดีนะ เอาเลขสองดีกัน เอาเลขสองละกัน สองไหนสองคะ ชูขึ้นมา ได้ไหมลูกสอง อ่ะ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็คือห้า
อ่ะชูมา
สองกับ
ห้า
ห้า อ่ะ สองกับห้ามาชนกัน ชนกันแล้ว นับลงทีละนิ้วนะครับ
นับทีละนิ้วลูก
พร้อม หนึ
หนึ่
ง
ง
สอง
สอง สาม
ห้า
สี ห้า ห
เจ็ด
ก เจ็ด
สองบวกห้าได้เท่าไหร่คะ
สองบวกห้าได้เจ็ด
โอเคสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด
ได้เจ็ด
เก่งมากๆวันนี้คุณครูเหมียวจะพาเด็กๆบวกเลขนะคะไม่ยาก
เย้
ก็คือเอาจำนวนตัวเลขสองตัวเลขมารวมกันนะคะเรียกว่าการบวก บวกไม่ยากนะคะเดี๋ยวเด็กๆเอาอีกข้อหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเผื่อกันพลาด ได้ไหมครับ
อ่ะฟังตั้งใจฟังครูนะครับอ่ะ
อ่ะก่อนจะไปบวกข้อสุดท้ายถามก่อนการบวกคือเลขการบวกคือการทำอะไรกันลูก
คือการอะไรลูก
เอามารวม
โอ้เยี่ยมมากคือเอาอะไรมารวมกันน่ะ
เอาอะไรมารวม
เอามาเพิ่ม
อ่าเอาเลขกับเลขมารวมกันใช่ไหมครับ อ่าเอาเลขเอาเลขจำนวนสองจำนวนมารวมกันก็เรียกว่าการบวก
บวก
อ่ะอีกข้อแล้วนะข้อสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวจะให้การบ้านด้วยนะครับ เอาข้อสุดท้ายสี่
ทำมือสิลูก
สี่
สี่สี่แค่ไหนไม่รู้นับหนึ่งสองสามสี่
อ่ะชูให้ครูดูสี่
ได้สี่ยัง
ชูสี่
หนึ่งสองสามสี่
อ่า
อีกข้างหนึ่งชูมาห้า
หนึ่งห้า
สี่กับห้า
ห้า
อ่าเอามาชนกัน
มาชนกัน
ชนยัง
แล้ว
นับลงทีละนิ้วนะคะ
เก้าครับ
อ่านับลงทีละนิ้วนะ
นับลงทีละนิ้ว
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
ห้า
ห้า
ห
หก เจ็ด แปดเก้า
สี่บวกห้าได้เท่าไหร่คะ
เก้า
เท่าไหร่นะ
เก้าครับ
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมแสดงว่าบวกได้แน่วันนี้อ่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะให้โจทย์เด็กๆเตรียมสมุดกับดินสอมาจดเลยค่ะ เอานะ
อ่าเตรียมสมุดดินสอ
ครับ อ่า
อืม
เด็กๆเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะคะ
ดูคุณครู
ข้างบนวันนี้คุณครูเหมียวเพิ่มวันที่ให้ด้วยแต่เด็กๆยังเขียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลอกข้อหนึ่งก่อนเลยค่ะ
อ่าเขียนข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งตรงนี้
สามบวกสองเขียนข้อหนึ่งตรงนี้
ครับ
เขียนเลขหนึ่งข้างหน้า
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งข้างหน้าตรงนี้
ข้างหน้านะคะลูก
หนึ่ง
ข้างหน้า
หนึ่งแล้วก็มีจุด
อ่าข้างบนอะไร
สาม
หนึ่งแล้วก็จุดด้วย
สามบวกสอง
หนึ่งแล้วก็จุด
อ่าข้อหนึ่งสามบวกสอง
เท่ากับ
สองเขียนเลขสาม
สาม
อ่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะแชร์หน้านี้ไว้ลูกเด็กๆค่อยๆเขียนนะคะไม่ต้องรีบ
บวก
สอง
สอง
อ่าเท่ากับ
เท่ากับ
อ่าแล้วก็เขียนข้อสองลูกข้อสองก็อยู่ตรงนี้
ครับ ข้อสอง
สองสองก็เขียนเลขสองค่ะ
ถ้าข้อหนึ่ง
เศษเลขสอง
อ่า
เสร็จแล้วต่อข้อสองได้เลยนะคะ
จุดจุดดิลูก
จุด
อ่าอะไรพวกอะไรลูกสี่บวกหนึ่ง
สี่ บวกหนึ่งเท่ากับ
สี่บวกหนึ่ง
สอง
เขียนสวยๆค่ะอ่าสี
ล็อกโจทย์ไว้ก่อนนะ
่
สี่
คะเดี๋ยวค่อยบวกค่ะ
บวก
บวก
ดู
หนึ่ง
หนึ่ง
บวกหนึ่ง
แล้วก็เท่ากับ
เท่ากับ
อ่า
อ่าต่อไปเขียนข้อสาม
ต่อไปข้อสาม
ถึงข้อสาม
อืม
จุด
จุดด้วย
สองบวกสองเท่ากับ
สองบวกสอง
สองบวกสอง
ครับสองบวกสอง
ดูเลข
สอง
เท่ากับ
เนี่ย
บวก บวกสอง
บวกสอง
เท่ากับ
เท่ากับ
อ่าต่อไปเขียนข้อสี่
อ่าต่อไปข้อสี่ค่ะ
ข้อสี่
จุดด้วยค่ะ
จุด ห้า
ลิซ่า
บวกสองเท่ากับ
ห้าบวกสอง
จ้าห้าบวกสองเท่ากับลูก
อืม ห้าบวกสอง
อะไรล่ะ
บวกสอง
ห้าบวกสอง
ค่ะเท่ากับค่ะ
เท่ากับ
ห้าบวก
เก่งมาก
ห้า
อ่าต่อไปข้อห้าเขียนข้อห้า
ค่ะ ต่อไปข้อห้า
ข้อห้า
เลขอะไรคะ
สี่บวกสอง
สี่บวกสองเท่ากับ
อ่า
ไม่ได้
สี่
สี่บวก
ห้าดูสิ
หนึ่ง
เห็นไหมห้าบวกสอง
บวก
สอง
สองเท่ากับด้วยครับ
ครับเท่ากับ
กับ
อ่าต่อไปข้อหกค่ะ
ข้อหก
เด็กๆค่อยๆลอกนะลูกนะก็หกเป็นห้าบวกสามเท่ากับ
ดูสิห้าบวกสอง
หก
หก จุด
จุดอ่านะคะห้าบวกสาม
ใช่ไง
ห้าบวกสาม
ค่ะ
นี่เนี่ยบวกตลอด
ห้า บวก
เขียนสวยๆอ่าสาม
สาม
สาม
อ่าเขียนสวยๆนะคะ
เท่ากับ
แล้วก็เท่ากับ
อ่าอ่าต่อไปข้อเจ็ดค่ะ
สี่บวกนี่ใช่ไหม
ข้อเจ็ด
ใช่ข้อ
เขียน
ข้อเจ็ด
ห้า
ที่ลูกเขียนเลขเจ็ดก็
ข้อนี้
สี่บวกสามเท่ากับ
เขียนสิ
เขียนสี่
ใช่เขียนตามคุณครูเนี่ยเห็นไหม
ข้อเจ็ดเลขอะไรลูก สี่บวกอะไร สี่บวกสามใช่ไหม
สี่
เจ็ดเลขสี่จุด
สี่บวกสาม
สี่บวกสามมีจุด
อืม
สี่
ค่ะ
บวก
อืม
สามแล้วก็เท่ากับ
บวกสองคงเข้าเป็นข้ออื่น
เท่ากับ ต่อไปข้อแปดค่ะ
ข้อแปด
สี่บวกสอง
ก็ถึง ข้อสิบแล้ว
ค่ะ
ข้อแปดสามบวกสามเท่ากับ
ข้อแปดอะไรบวกอะไรคะสามบวกสาม
สามบวกสาม
ค่ะ
ก็ได้สี่
เขาจุดข้างหน้าตรงนี้
เขียนไปก่อนลูกสามบวกสามเดี๋ยวค่อยตอบสามบวก
เขียนก่อนลูกเดี๋ยวค่อย
ดูจุด
สาม
ตอบเดี๋ยวค่อยตอบลูก
อ่าเดี๋ยวทำพร้อมครูค่ะสามบวกสาม
อ่ะ
สามบวกสาม
ไม่ต้องรีบเขียนดีๆสวยๆอ่าดีมาก
แพ็คมา
เดี๋ยวคุณครูอ่านไม่ออกเดี๋ยวไปเขียนสวยๆนะคะอ่าเขียนข้อเก้าค่ะ
ข้อเก้า
อืม
น้ำแพ็คคงหล่นอ่ะเด็ก
ข้อนี้
ข้อเก้าห้าบวกห้าเท่ากับ
เก้า
เออเขียนไปให้มันครบ
ห้าบวกห้าเขียนค่ะห้าบวกห้า
เขียนตรงไหนห้าบวกห้า
อืม
ข้อ ข้อหก
ห้าบวก
เออก็ดูข้อ
ห้าบวกห้า
อ่า
ห้า กับ
ห้าเท่ากับ
ไม่ได้เติมฝันเลย
อ่าต่อไปข้อสิบ
เท่ากับ
ข้อสิบ
ค่ะ
ข้อสิบ
หนึ่งบวกสามเท่ากับ
อืม
หนึ่งบวกสาม
อืมหนึ่ง
เอาแค่สิบกันดิก็เต็
หนึ่ง
บวก
บวก
มันเกินเด็ก
สาม
สาม
แต่ไว้ในใจไงต้องไว้ในใจอีก
เท่ากับ
เท่ากับ
ใช่ปะ
อ่า
เออ
เสร็จแล้วครับครู
อ่าถ้าน้องเชนเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนนะครับ
เขียนวันที่อย่างครูเขียนวันที่เอา
ครับ
อ่า
วอมาแล้วกันเอาวัน
ลองเขียนวันที่ไปพังๆก่อนนะคะเขียนได้เขียนตามเลยค่ะ
เขียนสวยๆอ๋อวอ ไม่ใช่บรรทัดนี้ค่ะลูกบรรทัดหนึ่งถ้าเราจะไม่เขียนเกินเห็นไหมถูกต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ถูกต้อง อันนั้นมันข้างบนไง
อยาก
ยังลบไปไหนอ่ะ ไหนอ่ะลบ เนี่ยเราต้องเราไม่เขียนบรรทัดนั้นเราเขียนบรรทัดนี้อ่ะบรรทัดแค่ไหนเขียนแค่นั้นลูกอย่าเออไม่ต้องเกินสวยๆ
เหมือนนี้
วอแหวน
ตรงนี้
จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ เขาขึ้นตรงนี้ก่อน
ลบใหม่เอาเข้าไปอีก
ไม่ได้ ต้องไปอีกหน้าหนึ่ง
อืมวอไม่กัดนอหนูอ่า วัน
ไม่ได้มันต้องเป็นอีกหน้าหนึ่ง
จอจาน
มันจะแล้ว
จอจาน
ไม่เคยปิดเลย
แผ่นอากาศบนจอจาน
ถ้าถ้าเป็นหน้า
มันตา
ไม่ได้พูดอย่างเงี้ยจำได้แต่ตรง
อ่า
มัน
นอหน
นี้
อากาศ
ตรงูไหน
นอนหนู
รู้แต่ตรงนี้เขียนปาก
นอนหนู
อืม
เช็ด
อืม ทอทหาร
ทอทหาร
อืม
Control นี่ป่ะรีบกด control นี่ป่ะ
จ้า
รอเรือ
รอเรือ
อ๋อต้อง
พัดคิมพัดคิม
คนอื่นเสร็จหมดยังคะเด็กๆ
อ่าไม่กรันเป็นรอเรือ
มกรัน
ไม่กรันเหมือนเลยหก
มกรันเหมือนเลยพก
อ่าทอยูทีไม่ชี่
เสร็จยังครับ
พออี
เข้าไปใกล้
แล้วหลัง
อ้าวใครยังไม่เสร็จเหลือกี่ข้อลูก
สระอีไม่เอกสระอ
ไม่
ี
สระอีมีหนึ่งขีด
อ่าสระอี
สังขาร
ออีที
ดูสังขารด้วย
เลขที่
ไม่เอก
โบ
ที่
วันจันทร์ที่เท่าไหร่วันนี้
เอาช้างไปโรงเรียนที่ตามหลัง
วันจันทร์ที่สิบสามลูก
เสร็จยังคะ
เลขหนึ่ง
แล้ว
อืม
เสร็จทุกคนไหมคะ
หนึ่งไทย เลขสาม
เลข
ครับเจ็ด
สาม
แล้วก็บวก
อืมอืมกอไก่
มิด
กอไก่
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 อ่าไม่หันอากาศบนกอไก่
เหมือนอากาศ
จะได้รู้โอเค ที่มิดออ
คุณครูจะ เอ็น
นี่
เอ็น
ก็ยังดัง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ต่อไป
เอ็น เอ็น
เชนเพื่อนเรียก อ้าวงั้นเดี๋ยวครูจะจะหยุดหน้านี้ไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาบวกเลขที่ให้เขียนเมื่อกี้สิบข้อนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่าคุณครูปิดแล้วนะ คุณครูก็จะจำไม่ได้เลย
เรียนใช่ไหม
ยัง
ช่วยดูหน่อย
โอ้เขายืมโทรยืมโทรศัพท์ถ่ายรูปได้เลย
หน้านี้
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เปิดซูมอยู่ จะชวนชวนเด็กบวกเลขไง อ่าจะปิดแชร์ เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวจะดูไง เออเดี๋ยวจะดูเลขอยู่ดีเนี่ย อ่ะเด็กๆลอกโจทย์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ
คร
เราลองั
บ
เราลองมาทำข้อหนึ่งไปพร้อมๆกันนะลูกนะ
โอเคครับ
อ่ะ ปิดแล้ว เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าใครจะตอบให้ยกมือ และเดี๋ยวคุณครูจะให้เปิดไมค์ตอบคำถามนะคะทีละคน ตอนนี้คุณครูปิดไมค์อยู่นะคะเด็กๆจะพูดไม่ได้คุณครูเหมียวไม่ได้ยิน แต่ถ้าใครจะตอบให้ยกมือแล้วเปิดไมค์ของตัวเองนะคะ อ่ะโอเค ดับไปแล้วเวรกรรม ข้อหนึ่ง
หนึ่ง
ข้อหนึ่ง เลขอะไรบวกกับเลขอะไรคะ อ่า
สามบวกสองครับ
อ่าสามบวกสอง
สอง ไม้
สามบวกสองได้เท่าไหร่คะ
ไม้ ห้า
เก่งมากค่ะหน่อไม้เก่งมากสามบวกสองเท่ากับห้าลองนับให้เพื่อนดูหน่อยค่ะหน่อไม้ นับได้ไหมคะ
หนึ่งสอง
<laughs> ชื่อน่ารักชื่อหน่อไม้
เอ็น
อ่า
เอ็น
อ่า ได้ห้าเก่งมากค่ะคนอื่นตอบถูกเหมือนกันหน่อไม้ไหมคะ
หน่อไม้เลขสี่
ครับ
อ่าเยี่ยม
กระต่อจู
ต่อไปข้อสอง
ดูข้อสองสิลูก
สี่บวกหนึ่ง
ได้เท่าไหร่
อ่า
สี่สี่ไม่ใจชนเป็นหนึ่งสี่แล้ว
บวกหนึ่ง อ่า น้อง
อ่า
ห้า
เชนน้องเชน
ยกมือตอบดิ
น้องเชนตอบ
ห้าครับ
น้องเชนตอบสี่บวกหนึ่งเท่าไหร่
ตอบเท่าไหร่
ห้าครับ
ลูก เท่าไหร่นะครับ
ห้าครับ
สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านับให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ
อ่านับให้เพื่อนดูหน่อย สี่กับหนึ่งรวม่กันอ่านับไปหนึ่ง
สี หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยี่ยมมากค่ะตบมือครับ
ห้าครบครบแล้วลูก
อ่า เก่งมากเก่ง
อ่า เขียนนะลูก
ต่อไป ข้อที่สาม
สองบวกสอง
อ่ะยกมือได้เท่าไหร่
อ่า
ได้เท่าไหร่
น้องนบ
ได้ห้าครับ
สองบวกสองได้เท่าไหร่
ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนตอบ เดี๋ยวสลับเพื่อนลูกน้องน้องเชน
สองบวกสอง
น้องนบสองบวกสองได้เท่าไหร่ครับ
เป็นสาม
สองบวกสองได้เท่าไหร่มือชนกันดิ
น้องนบเปิดไมค์ด้วย
เท่าไหร่
สี่
อืม
สี่สี่ครับ
น้องนบได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนตอบบ้างสิลูก
สี่ครับ
น้องนบไม่ยอมเปิดไมค์
อ่ะเขียนค่ะเขียนสี่แล้วก็รอครู
อ่ะ น้องกัฟ สองบวกสองได้เท่าไหร่ครับ
สองบวกสองได้เท่าไหร่
สองบวกสองได้เท่า
เธอไม่ได้ชื่อกัฟเดี๋ยวรอครูถามก่อนใจเย็นๆลูก
น้องกัฟได้เท่าไหร่ครับ
ห้า
นับพร้อมคุณครู ชูมาข้างละสองนิ้ว สองนิ้วพอนะอ่าแล้วนับลงทีละนิ้วน้องกราฟเริ่ม หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ
สอง่
ง
สาม
สอง
สี่ได้เท่าไหร่น้องกราฟ
สาม สี่ สี่
เยี่ยมค่ะ เยี่ยมสี่นะคะสองบวกสองเท่ากับสี่ อ่าข้อต่อไป
ข้อต่อไป
ข้อที่สี่ แตงกวา
ห้าบวกสอง
ห้าบวกสองได้เท่าไหร่แตงกวา
ได้เท่าไหร่คะ
เอาห้าไว้ในใจใช่ไหมสองห้าแล้วก็สี่
เออ
ห้าก็อะไร
ห้าแล้วก็หกเจ็ดครับ
เขียนไป
เจ็ดครับ
โอ
เขียน้ไป
เก่งมากแตงกวาได้ไหมลูก ห้าบวกสองได้เท่าไหร่ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะคะเดี๋ยวลองนับพร้อมๆครูเลยลูก ชูมาห้ากับสอง นับนับลงทีละนิ้วนะคะ อ้าวเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นห้า บวกกับสองเท่ากับเจ็ด อ่า วันนี้คุณครูเมียทำตัวอย่างให้ดูสี่ข้อ
สี่ข้อใช่ไหม
เหลืออีกหกข้อ ให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้าน
มีอีก โอเค
ใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ด้วยนะคะ เธอเปิดไมค์ตรงไหนวะ เปิดทั้งหมดเลย อืม
นี่ไม่ดินสอรูด เป็นดินสอดีกว่า
อ่า เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทำให้ครบทุกข้อนะคะ มันจะเหลืออีกหกข้อ เมื่อกี้เราทำรวมกันไปแล้วสี่เนาะ เหลืออีกหกนะคะ
ได้ครับ
ได้ไหมคะลูก ทำได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้ว
ได้ครับ
ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ
โอเคครับ
อ่า ก่อนจบ ขอรูปอีกหนึ่งรูปหล่อๆ สวยๆ ยิ้มงามๆ พร้อมยัง พร้อมนะหนึ่งสองสาม โอเค เก่งมาก เยี่ยม งั้นเดี๋ยววันนี้จบกันแค่นี้นะครับ อย่าลืมกลับไปเขียนการบ้านให้คุณครูเมียวนะ
โอเคครับ
น้องนบ น้องนบครับ
ครับ
เปิดไมค์ได้ลูก น้องนบเปิดไมค์ได้ลูก
อ่า
ครับ
ครับ อ่า โอเค
น้องนบทำได้ไหม
ได้ครับ
แล้วคนข้างหลังพี่นบใครเอ่ย
สวัสดีเด็กๆ สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ
อ่า วันนี้ครูอินมาเยี่ยมชมด้วย น้องเชน
แอบดูเด็กๆเรียนเก่งทุกคนเลย
น้องหนมก็ยังเหมือนเดิมแล้วค่ะครูอิน
<laughs>
พอได้ไหมคะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเชนเปิดไมค์เลยค่ะ เด็กๆเปิดไมค์ด้วยลูก
โอเคค่ะ
เปิดไมค์แล้วครับ
อ่ะเปิดไมค์ทักทายคุณครูอินหน่อย
อยากไปโรงเรียนยังบอกครูที่ลูก
ครับ
ค่ะ
คุณครูสวยไหมคะ
เปิดไมค์ทักทายครูอินด้วยลูก
บอกที่คุณครูสวยไหม
ครับ
สวัสดีครับครูก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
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 วันนี้คุณครูอินมาแอบดูเด็กๆบวกเลข
ครับ
คุณครูอินชมว่าเก่งทุกคนเลย
อิน คุณครูอินค่ะ ค่ะ เรารู้จักไหมคะอ่า
อ่า คุณครูอิน คุณครูอินก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
<laughs>
ฝั่งสองภาษา นะคะ เด็กๆก็เคยเรียนกับคุณครูบ้างแล้วก็มีค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ เด็กๆ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
หน่อไม้อยู่ไหนอันนี้กลับเหรอ
ครับ
เอาคิดถึงเราเปล่าถาม
ทักทายเพื่อนๆกันได้อ่ะให้ให้ทักทายเพื่อนๆก่อน
อยากไปโรงเรียนคิดถึงเพื่อน
อ่า ให้คุยกับเพื่อนให้คุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะหน่อไม้มาเลยไหมคะดูที่มีหน่อไม้ไหม
หน่อไม้ออกไปแล้วค่ะคุณป้า โอเค บ๊ายบายค่ะ
อ๋อ